ยกสองวางสอง จับมุมสี่มุม ดึงมัดขอบในใส่ให้ได้สี่มุมให้ให้เขิงมันก้นเลิกๆเนาะออกไป ขอบน้อย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะตัว
เอ้า
สวัสดีครับพี่น้อง
ลากมายังเนี่ย
เมื่อนี้สิพามาเบิ่ง
เออ เอาเอาเอา
การสานเขิงสานเขิง เขิงหรือถุงบ้าน บ้านเฮานี่เอิ้นเขิงหรือเอิ้นถุงนี่ล่ะ เอิ้นสองอย่าง เขิงก็เอิ้นถุงก็เอิ้น เขิงซ้อนปลา เดี๋ยวตอนนี้เพิ่นกำลังเหลาตอกอยู่ ขั้นตอนแรกก็คือ จับตอก แล้วก็เหลาตอกพ่อใหญ่นี่ล่ะ สร้างสานของนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นมาสานเขิงเพิ่นมีไม้สานเขิงเพิ่นเลยสานเขิง ขั้นกลางไปซะก่อนเพราะลูกค้าเพิ่น มาสั่งเขิงเพิ่นก็เลยสิสานเขิงให้ลูกค้าเพิ่นซะก่อน เอา สร้างก็เริ่มก่อก็ ก่อแล้วบ่ถูก เดี๋ยวสิได้ก่อใหม่ว่าตัว มันบ่ถูก
จับเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ฮะเอาลองมึงดู มันเป็นจังไดมันค่อยบ่ถูกบาดนี้ขั้นตอนการเฮ็ดก็ได้ อืม ก่อบ่ถูกสร้างก็เริ่ม เริ่มงงแล้วก็เริ่มใช้สมอง เออ จุกอยู่นี่บาดเนี่ย
อุ้ย งวงหัก
ลองมึงดูเอาแบบใด
นี่ว่าฝึกอยู่
ถูก
ตัวนี้ก็ขั้นหนึ่งอยู่ตัวนี้ก็ได้
อืม
แล้วมัน ตรงทั้งลาบทั้งลอดทั้งข้าม ทั้งนี้แท้ถืออีก
อืม
มันอยากถือลายเข้านะ
อืม
ย่ามันถือลายเข้าขั้นลายออกให้ใครอยู่
อย่ามาปรึกษาเด้อทางนี้บ่เป็นเด้ <laughs> เฮ็ดบ่เป็นเด้เนี่ย เนาะเพิ่นกำลังใช้สมองอยู่สร้างเพิ่น อ่า เพิ่นสงสัยว่ามันบ่ถูก ถูกบ่ถูกก็ลองเบิ่ง
ของเก่ามันก็อยู่เทิงเพิ่นบ่ได้อันนั้น
อืมบ่ลงมาเบิ่ง เอาก็สิได้เอาตัวอย่างมาเบิ่งตัว อืม เฮ็ดให้สร้างงงระบาดเนี่ย
โอ้ยเบิ่งบ่ได้
เป็นได ฮะ มันเป็นตาเหี้ยหน้าผากย่อยแท้ บ่ถูกว่า
มันบ่ถือกันแล้ว
เออ เอา
เบิ่งก่อน
ใส่สมองไปได้ก็บ่ถูกเนาะไปเอาตัวอย่างมาเบิ่งตัว อืม เล่นเอาสร้างงง ตึบเลยมื้อนี้ อืม
อืม
มันเจ้าขามบีบ่ถูก เจ้าฟ้าวไปขัดโพดน่ะนะ
อืมคันดีแล้วเนาะ
เออฟ้าวขัดบีโพด
เบิ่งเรื่องหัวเนี่ย
เออ
อันตาเนี่ย
เอาบัดนี้หลังจากใส่สมองอยู่จนเหี่ยหน้าผากย่อยปับปับ ถึกแล้วบัดนี้ ถึกแล้วก็ เริ่มสานต่อ เป็นรูปเป็นร่างเข้าไป มันยากเติบอยู่ที่สานเขิงนี่ก็ได้เนาะบ่ไป
โอ้
มันเริ่มก่อนี่ละมัน
อืม
มันยากนำก่อล่ะคันก่อบ่ถือกัน มัน มันก็ไปบ่เป็นไปบ่ถือ ถือด้านนี้แล้วก็ถือว่าถือบัดนี้
แล้วเบิดบัดนี้เนาะ
เออสานไปได้เบิดสุด้านบัดนี้
คันมันบ่ถึกแล้วมันจัดบ่เข้าหยังวะ
บ่เฮ็ดจั่งใดก็บ่เข้า
อืม บ่ว่าหยังแล้วอัน
อืม
ปอกห้าก็คือกัน
อืม
คันมันบ่ถึกแล้วมันบ่เข้าเลย
อืม
ต้องอัน ซอกหาโมง
อืม
ซอกหาโมงโมงมันผิดเรียบบัดเนี้ย ปอกห้าก็เลย
อืม บัดนี้เริ่มเป็นลายมันแล้วบัดนี้ ก็ ก่อนสิไปเบิ่ง วิธีสานเขิงต่อไปก็อย่าลืมฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผู้ทำคลิป ได้ มีกำลังใจนำเสนอคลิปดีๆต่อไป เริ่ม
ตอกตอกก่อนแล่นเข้าลุยๆพุ่นเด้
เออ เริ่มเป็นลายแล้วบัดนี้
มันเป็นลายแล้วบัดนี้เนาะ
อืม มันถืกแล้วมันบ่ยากหรอก
มันบ่ถึกมันยากมันแล่นเข้าลุยๆอยู่ว่ะ <laughs> ถ้ามันถึก
แต่มันถืกลายมันจัดมันก็เรียนรีบเข้าโลด อ้าวนี่คือเขิง เป็นรูปเป็นร่างเขิง มื้อนี้ตื่นสวยมาบ่ทันเพิ่นสานได้หลายก่อนแล้ว <laughs> นอนตื่นสวยโพด อ้าว มาเบิ่งขั้นตอนการสานเขิงต่อไป เมื่อคืนนี้ก็สานได้หลายเติบบ่ตัว
โอ้บ่แล้วยี่สิบสามคืน
นอนว่ะ จังสานมื้อเช้านี้
อืม อืม
บ่ไปจังหันบ่มื้อเช้านี่
เอ๊ะ
ไปวัดมาแล้วค่อยสานบ่
อืม
อืม
ก็มาสั่ง
สานได้หลายเติบเลย
แล้วกินนอน
อืม
ก็บ่ได้นอน
หน่วยนอนให้หยังมื้อนี้แล้วบ่เนี่ยกะว่า
บ่แล้วดอก
บ่แล้วว่ะ ใส่อยู่ วับๆก็บ่ไปบ่มาเนาะตู้เนาะ
บ่แล้วสี่คนอ่ะ ตอนนั้นใส่โอ้ย ฟาดห่างๆมันมือมือไปนี่
อ่า ก็
อันนี้ยังพวกเรามันขี้กันอยู่เลยมันตอก
สร้างสารของโอสารอันเคิงเพิ่นก็ สานไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็ บ่ไปบ่มา <laughs> บ่แม่นแนวสานง่ายเด้อพี่น้องสานเคิงก็ได้
เอ้า แม่นบ่เนี่ย
แน่ บ่แม่นหลงแล้วบ่ล่ะฮะ
แม่นเหรอ
อืมคันแม่นแล้วก็จัดเข้าไป เพิ่นก็เอาอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อเบิดเว็นเพิ่นก็ได้อืมซั่วเพิ่นสิได้บ่แม่นแนวง่าย กว้างออกไปเท่าใดให้มันสาน
นั่นแล้ว
นั่นแล้วเนาะ
อืม
นะ อวยมามุมนี้บัดนี้ แต่ก่อนเพิ่นสานมุมนี้ บัดนี้เพิ่นอวยมาสานมุมนี้ อืม นี่คือการสานเขิงสานถุง มื้อนี้ก็คือสิ มื้อนี้ก็คือสิแล้วเนาะตู้เนาะมื้อนี้สานน่ะ
อืม
ได้ขึ้นได้ขึ้นขอบบ่มื้อนี้
จัก
ขอบได้มาไว้แล้วบ่
ได้มาไว้แล้วยังไม่ได้แต่งไป
โอ้เออพอได้ขึ้นมื้อนี้ก็มื้อหน้า มันก็บ่แม่นแนวง่ายนะเฮ็ดเขิงก็ได้ ด้านนี้เพิ่นสาน ที่ทีรัดไว้เอิ้นว่าสานหยังก่อนเนี่ยดีๆในตู้
สามพัน
สานพานเออ
สามพันรัดไว้
สานพานรัดไว้เวลาขึ้นมันก็สิ โค้งพอดี
เลื่อน
อืมมันสิบ่ได้เลื่อน นี่คือการสานเขิง ยกสองวางสอง ยกสองวางสองคันบ่แม่นบีแม่นบ่ นี่คือการสานเขิง ส่วนสิได้เป็นเขิงก็ได้
เมื่อยก็เช้าบ่ได้ที่ที่ที่ท่านน่ะมีแฮงมาก็มาเฮ็ดละ อันนี้ก็เฮ็ดไปฮอดนี่ก็เช้านะ มื้อหน้าพุ่นละคนต่อ
มื้ออื่นมันยังสิแจ้งอีกอยู่แม่นบ่
ใช่
มื้ออื่นมันยังสิแจ้งออกมาอีกอยู่
เออ
มื้ออื่นมันยังสิมีอยู่เฮ็ดมื้ออื่นต่ออีก
แล้วแล้วก็มาจัดตามันพ่อกัน
บ่
พ่อเดี๋ยวก็พ่อแล้ว
อืม ยังสานอันนี้ยังสองด้านเนาะ สานอิหยังก่อนเนี่ย สานกันตูดเนี่ยสองด้าน ยังอีกสองด้านยังด้านนี้กับด้านนั้น อืมนี่คือ
บอกแม่อันนั้นมาเบิ่งกันบ่มาตัว
สานเรียบร้อย
แล้วเพิ่นบอก
รอสิขึ้นที่ขึ้นขอบ
แม่
ขั้นตอนแรกก็หดน้ำซะก่อน <laughs> หัดหดน้ำให้ตอกมัน เปียกมันจะได้เฮ็ดง่าย ต่อมาก็มัดแจมัดมุมไว้ ใส่ไม้ตอกมัดมุม เพื่อสิบ่ให้มัน ตอกเหาะ มัดมุมสี่มุมละมัดแจสี่แจ ก็สิออกมาส่ำนี้ประมาณนี้ ดึงให้มันโหบขึ้นก่อนบ่ตุ ดึงให้มันโหบขึ้นบ่
เออ
อืม วิธีการขอบเขิงขึ้นเขิง จับมุมสี่มุม ดึง ขั้นตอนต่อมาก็ ใส่กุ้งทางในมัดติดไว้ มัดขอบในใส่ให้ได้สี่มุม ใส่ไม้ตอกมัดให้ได้สี่มุม ทดลองขอบใหญ่
หมดเลย
ทดลองขอบใหญ่ใส่ลองเบิ่งซะกัน มันสิได้รัดเข้าใส่ กันไว้ อันนี้เพิ่นเอาขอบใหญ่ใส่ลองเบิ่ง แต่ว่าบ่แม่นขอบที่เพิ่นสิเอาเด้อเพิ่นว่ามัดสู้ไว้ซะก่อน มันสิได้เฮ็ดง่ายขึ้นบ่หรือใด
ง่ายขึ้นเลย
เฮ็ดง่ายขึ้นกว่าเก่าเนาะ อืม
เข้าสำดังเจ้าค่อยเอามาขอบมันหักอันมาให้เจ้าเอ็ดนั่นน่ะกระซ้ำนั่นน่ะพอดีงามแล้วนะดู
มันง่ายเออ
รู้ไหม นั่นน่ะทั้งเส้น อันที่อันค่อยเอามาให้เจ้าขอบใหม่นะ
ใส่ขอบจริงเข้าไป
เป็นเสร็จละ หรือดังนี้หรือมันจะส้นหรือจะ มึง หรือจะเอาดังนี้ ให้มันส้นนะ ให้มันบ่แบนนะ มันบ่ได้ซ่อนเราล่ะมันทั้งอันมีแต่อยากได้ปลาเจนาหั่นล่ะ โอ้ยเมื่อวานนี้จะเป็นกะละมังพุ่นน่ะ
บ่แม่นแนวง่ายปานใดนี่เนาะขึ้นเครื่องนี่ก็เลย
โอ้
โอ้มันไม่แนวง่าย
มันบ่ง่ายแล้ว
เหี่ยหน้าผากย่อยปับๆพุ่นเด้อเนี่ย
ยานตัว
<laughs> บ่แม่นธรรมดาเด้อเนี่ย เอาไม้ตอกมัดไว้เอาเอา สิมีการล้มทับสันอีกบ่ตัว
ปลามันเล่นออกง่าย
ให้ให้เครื่องมันกดลึกๆเนาะว่าไป อืม
เอาดึงมาทางนี้โทษเนาะเอามาดึงทางนั้น
ยากมันขึ้นนี่แล้วก็มันนะ
หน่วยนี้ส่งออกมาก็ ยาวคือลูกค้าเพิ่นมาเว้าอยู่ ลูกค้าเพิ่นมาบอกว่าให้เพิ่นอยากได้เขิงยาว อันสองสองใบที่เฮ็ดก่อนหั่น เพิ่นอยากตีว่ามันเป็นหยังก็ตัวอยากตีว่ามันปุ้งเนาะ มันปุ้งมันตื้น
มันตื้นมันตื้น
เออ สองใบนี่ลูกค้าเพิ่นว่ามันอยากตื้น ใบละสามร้อย
เที่ยวกันนี่น้อยเฮ็ดงามอย่างงามอยู่
เออ
เนี่ยมันน้อยนี่มันอยากงามไปเลยเป็นมันอยากพุ่ง
ใส่ไว้หมอบปากมันตอน ขอบตอนหมอบ ตอนขอบ เพื่อว่าสิให้ปากมัน เรียบบ่ให้มันมีแนวอันนั้น บ่ให้มีแนวของ ใช้คีมล็อกหนีบ
มีแต่เล็กก็บ่เห็น
ขอบใส่ สามนิ้ว
สามนิ้วเลย
อืมความห่าง ใส่ประมาณสามนิ้ว สอดลงไป อันนี้สอดลงไปสองรอบบัดตัว
อืม
อืม ดึงยักเขา เพื่อให้มันแน่นบ่ให้มันขยับได้ บ่ว่าตั้งแต่ผู้เฮ็ดเหีย หำย่อยเด้อผู้ มาถ่ายทำก็หำย่อยเหียหำย่อยกัน
บ่แล้วเนี่ย
เออ
โอ้โอ้
ขอบเขิงก็บ่แม่นแนวง่ายซะเพิ่นว่า
นะ
<laughs> ได้ไปกินข้าวค่ำกลางว่าจุ เมื่อย
เออ
จักสิแล้วยามใดมื้อนี้ แล้วยามใดก็อย่าหัวมันตู้เอาไปเรื่อยๆ
เอาไปสิตัว
เออ
นี่นะมันดีดออกทั้งสองเลยนะ
โอ้บ่
เออเราว่า
เออเอา
บีบเข้าไม่นะบางนึง
เออเอาโอเค ขอบ ขอบน้อย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะตู้อืม ตอนสุดท้ายใกล้ สิเรียบร้อยกระดุงโอ้อันเขิงดัง สวยงาม ดึง
เอา
เฮ็ดไอ้อันนึงก็ดี
อืม
มันกับโตอีกหลังนี่ก็ดี
เอาขั้นตอนสุดท้ายสุดท้ายคักสุดท้ายแน่วันนี้เนาะตู้เนาะ เฮ็ดจองกัน กันขอบหลุดเฮ็ดจองไว้จากตัวตู้สี่ตัววะ
นี่ตัว
สี่ตัว สี่ตัวรอบ กระดุงรอบเขิง แต่จะบอกว่ามีผู้ อยากซื้อเขาสั่งซื้อนี่ส่งเป็นอยู่บ่ตู้
ที่ว่า
เออส่งขายไปเป็นอยู่บ่
โอ้บ่แล้ว
บ่ <laughs> บ่แล้วติ เอาเป็นอันว่าเพิ่น เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเด้อครับอัน เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้ก็เพิ่นว่าเพิ่นส่งบ่เป็นมันลำบากผู้เฒ่าเนาะเพิ่น ขายอยู่แต่นำบ้านนี่ล่ะราคาขายเท่าใดก็สามร้อยบ่ เออใบละสามร้อย เขิงถุง อืมฝาก
อันนี้อันนี้ต่ำอันนี้สูงเนาะ
เออ
อันนี้มันอันนั้นเนี่ยก็ใหญ่กว่า
เออ
จะปากเข้ากันนั่น
เออ
นี่
อืม
อันนี้สูง
สำหรับคลิปนี้ก็ เสนอการสานเขิงสานถุงให้เบิ่งจนละเอียด อาจสิยาวแด่คลิปนี้ก็ได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามากันผู้ใด ของใจมองใดอยากเห็นเพิ่นเฮ็ดมองใดเน้นๆให้ก็คอมเมนต์เข้ามา
อยากสานเป็นก็ถามเพิ่น
เอออยากสานเป็นก็ ลองสอบถามมาอีกเทื่อนึง ฝากพี่ฝากน้องเฮาบ้านเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ความเว้าความใดที่พี่น้องบ่พอใจบ่มักผู้ถ่ายทำก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ